ส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมแล้วก็วงรอบ ในการดำเนินการมีการฝึกซ้อมที่ เอาเสร็จแล้ว มีการ
มีฟังก์ชันเหรอ
เนาะ ต้องดูรายละเอียดให้ดีว่าทำได้แค่ไหนยังไงนะครับ
ตอนนี้ในส่วน department ใช่ไหมครับ
ใช่นี่
อันนี้
ตอนนี้เป็นส่วนของ department เราจะมีกล้องทั้งหมดประมาณ128 ตัว ได้ทั้ง5 ชั้น
วิธียังไงบ้างครับชั้นหนึ่งเป็นกลุ่มเสื้อผ้าโซนไหนยังไง
ก็จะผมได้แจ้ง
แจ้ง
แจ้งยังไงเวลาแจ้ง
แจ้ง control
ใช่ไหม ถ้าบอกเหตุฉุกเฉินที่ว่าเนี่ยเหตุฉุกเฉินมันแบ่งเป็นหลายระดับเช่นทำร้ายร่างกายด้วยมืออันนี้เข้าไปดูได้แต่ถ้าเป็นเหตุอย่างที่มันเกิด
บ้างคะ
ก็ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็ก่อนที่จะมีเหตุเกิดก็ได้มีแผนนะครับในการดำเนินการในการซักซ้อมที่เป็นตามช่วงวงรอบตามปกตินะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ ผมนะครับแล้วก็ท่านรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามนะแล้วก็สารวัตรป้องกันและปราบปรามตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับของศูนย์การค้าเซ็นทรัลบีชนะครับได้มาดูความพร้อมนะครับ ให้สอดคล้องกับการซ้อมแผนในทุกครั้งที่ผ่านมาว่าความพร้อม ในการดำเนินการในการพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ยังคงมีสภาพ อยู่ เต็มร้อยตามปกติหรือไม่นะครับวันนี้ก็ ท่านทางเซ็นทรัลนะครับก็ได้เดินตรวจร่วมกันนะครับแล้วก็มีการปรับ รายละเอียดเพิ่มเติมเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่อง เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างออกไปจากที่เคยซ้อมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งเหตุให้ควบคุมชัดเจนละเอียดแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดข้อมูลสามารถนำไปปฏิบัติการได้เลยนะครับของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาระงับเหตุและเกิดความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ในพื้นที่เรานอกจากเราจะมีศูนย์การค้าหลาย ๆ แห่งเนี่ยค่ะ เราจะมีการบริการร่วมกับพื้นที่อื่น ๆ ยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้มาที่เซ็นทรัลแล้วก็มาดูความพร้อมแล้วก็ จะเรียกนะครับจะเชิญในส่วนที่เกี่ยวข้องทุกๆห้างเนี่ย มาบูรณาการการผลัดกันดูจุดดีจุดด้อยของแต่ละห้างสลับกันไปโดยเอาจุดดี นำมา เป็นการถอดบทเรียนให้ใช้นะครับใน ทุกๆห้างโดยวันนี้มาดูเซ็นทรัลก็จะเป็นสถานที่แรกนะครับที่เราจะใช้ในการเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของ สถาน ศูนย์การค้าอื่นๆนะครับที่จะเรียกมาประชุมนะครับแล้วก็ นอกจากที่เซ็นทรัลแล้วเนี่ยก็จะมีศูนย์การค้าอื่นก็จะมีจุดดีจุดเด่นแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เป็นมาตรฐานในเท่าเทียมกันทั้งพัทยาครับ
จะ ฝากถึงความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเรื่องความปลอดภัยในการมาพื้นที่พัทยายังไงบ้างคะ
เราทำงาน ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรา เกือบ400 คนนะครับ รวมถึงการบูรณาการเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจท่องเที่ยวตลอดจนเมืองพัทยานะครับ ทุกฝ่ายร่วมบูรณาการกันรวมถึงประชาชนสื่อมวลชนนะครับ ทุกคนพยายามทำพัทยาให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยว ที่ได้รับ จัดลำดับในอันดับที่ 12 ของโลกนะครับ เราก็จะรักษามาตรฐานนี้ไว้แล้วก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับ โดยร่วมมือกันในทุกๆฝ่ายครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวร่วมกับเจ้าที่ยังไงบ้างอะคะ
ครับในส่วนของเซ็นทรัลพัทยานะครับก็คือตอนนี้ของเราได้มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของลูกค้า แล้วก็นักท่องเที่ยวรวมถึงพนักงานร้านค้าด้วยนะครับ ของเราก็มีการตั้งจุดตรวจนะครับทุกชั้นนะครับ ก็ทั้งหมดตอนนี้ปัจจุบันเราตั้งอยู่ทั้งหมด 12 จุดนะครับ แต่ละจุดก็จะมี walk through มีเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับ คอยตรวจดูแลเรื่องของวัตถุต้องสงสัยนะครับที่จะเข้า มาภายในศูนย์การค้านะครับ แล้วก็เราก็มีการเตรียมพร้อมในส่วนของห้อง CCTV นะครับ ก็ตรวจตาใช้กล้องวงจรปิดตรวจตา แล้วก็มีห้องสำหรับวอลลุ่มสำหรับเวลาเกิดเหตุเนี่ยเราก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องประชุมร่วมกับเจ้าที่ ภายนอก แล้วก็เจ้าที่ของศูนย์การค้าครับ
เราจะมีการซ้อมแผนในอนาคตไหมคะ
ก็ ส่วนที่ได้ปรึกษากับทางท่านผู้กำกับก็คือเราจะมีการฝึกซ้อมแผนร่วมอยู่แล้วครับครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวมีรูปเพิ่มเติมเนี่ยเอา